สวัสดีค่ะเพื่อนๆของพอดแคสต์ Kru Beyond นะคะ กับการอ่านบทวรรณกรรมจีนอมตะเรื่องสามก๊ก ในหนังสือชื่อสามก๊กฉบับนอกทำเนียบ ขงเบ้ง เล่าเป็นภาษาไทยโดยยาเส้น ซึ่งยาเส้นนั้นน่ะนะคะ ได้นำตำนานสามก๊กมาเล่าในแบบที่แหวกแนวออกไป จากฉบับแปลไทยที่เคยมี เพราะเขานะคะต้องการเขียนให้เป็นเรื่องที่อ่านเล่นเบาๆสบายๆ มารับฟังกันได้เลยค่ะ
ช่วยชีวิตหลานชายรุ่นที่เจ็ด ขงเบ้งเชี่ยวชาญวิชาหมอดู ทำนายทายทักโชคชะตา บอกเหตุการณ์ล่วงหน้าได้แม่นยำไม่มีใครเทียม วันหนึ่ง เมื่อตัวเองใกล้จะตายเต็มทีแล้ว ขงเบ้งจึงเรียกจูกัดเจียมผู้บุตรเข้ามาสั่งเสียแล้วมอบกลักหนังสือผนึกแน่นหนา กำชับให้เก็บรักษาไว้ให้ดี เมื่อลูกใกล้ตายจงส่งต่อให้ลูกหลานชั้นต่อไปเก็บรักษากันไว้เป็นทอดๆ โดยห้ามเปิดอ่านเป็นอันขาด จนกว่าจะมีผู้ใดเกิดคดีความจะถูกประหารชีวิต จึงค่อยนำกลักหนังสือนี้ไปให้ตุลาการดู ขงเบ้งสั่งเสียเสร็จจึงค่อยหมดลมลาจากโลกนี้ไป ฝ่ายจูกัดเจียมก็ปฏิบัติตามคำสั่งเสียของขงเบ้งเป็นอันดี กลักหนังสือนั้นถูกส่งทอดเก็บรักษามาจนถึงลูกหลานชั้นที่เจ็ด ก็บังเอิญให้หลานขงเบ้งรุ่นที่เจ็ด ชื่อจูกัดหลิง มีเรื่องวิวาทกับคนอื่น แล้วเผลอพลั้งลุแก่โทสะฆ่าเขาตาย จึงถูกเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ตอนนั้นเปลี่ยนราชวงศ์ไปนานนมแล้วเนอะ ลากตัวไปเข้าตารางรอวันตัดสิน ฝ่ายญาติพี่น้องนึกขึ้นมาได้ว่าบรรพบุรุษขงเบ้งมีสมบัติมรดกตกทอดอยู่ชิ้นหนึ่ง ทั้งมีคำสั่งเสียไว้ว่าหากมีคดีขึ้นโรงขึ้นศาลให้นำไปให้สุภาตลาการอ่าน วันนั้นสุภาตลาการนั่งอยู่บนบัลลังก์ เมื่อรับหนังสือมาเตรียมจะเปิดออกอ่าน พลันเห็นตัวอักษรสลักไว้ว่า ลงจากบัลลังก์สามก้าวแล้วค่อยแกะดู สุภาตลาการเห็นว่าบนกลักยังประทับตราฮ่องเต้ไว้ด้วย จึงคิดให้เกียรติคารวะ ก้าวลงจากบัลลังก์ ที่ไหนได้พอก้าวพ้นบัลลังก์เท่านั้น คานเพดานไม้เหนือบัลลังก์ก็หักตกลงมาทับบัลลังก์ป่นปี้หมด สุภาตลาการหน้าถอดสี แม้หวิดไปแล้วไม่ตู และพอยิ่งแกะหนังสือขงเบ้งออกดูก็ยิ่งตกใจมากขึ้น เพราะขงเบ้งเขียนไว้ว่าเมื่อกี้เราช่วยให้ท่านรอดชีวิต ท่านจงช่วยชีวิตหลานชายของเราด้วย แถมมีลายเซ็นกำกับว่าจูกัดเลี้ยงชาวดอยเสียด้วย สุภาตุลาการเห็นว่าจำเลยเป็นหลานชายจูกัดเหลียงขงเบ้ง แถมยังได้ช่วยชีวิตตนเอาไว้ด้วย จึงคิดหาวิธีการผ่อนปรน จนช่วยให้จูกัดเหลียงพ้นโทษไปได้
ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะคะ Kru Beyond ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการอ่านหนังสือเล่มถัดไป แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ